Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมครับ FIFA Barbor Channel นะ โอเคฮะวันนี้ผมจะมาทำเป็น full team นักเตะหน้าหล่อฮะ แน่นอนนะว่าวงการฟุตบอลนะฮะก็ต้องมีนักเตะที่แบบหน้าตาหล่อเหลากระชากใจสาวๆอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นนักเตะในบ้านเรานะฮะประเทศไทยหรือว่าจะเป็นยุโรปต่างชาตินี่โอ้โหหล่อๆเก่งๆเยอะมากครับผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยน่าจะชอบตอนที่ใช้ตังค์นะ <laughs> แปลกดีฮะแต่ที่แน่ๆคือไม่ชอบใช้ตังค์ตัวเองครับ <laughs> นี่แหละสำคัญเลยนะตัวแรกครับพี่โดนะโอเคก็คงไม่มีอะไรแนะนำมากนะคือผมต้องบอกก่อนว่าทีมนี้จะมูลค่า400กว่า M แน่นอนนะครับเพราะว่าผมคำนวณมาแล้วนะแต่ต้องบอกสิ่งที่สำคัญก่อนแล้วกันนะก็คือเจ้าของ ID ครับเขาต้องการนักเตะบวก2ขึ้นไปนะฮะและเนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าของ ID เขาจะทำทีมใหม่ครับก็เลยคิดเผื่อเขานะก็คือซื้อตัวที่มันทั้งหล่อแล้วก็เล่นดีจริงๆนะไม่ใช่แบบหล่อแต่ว่าเอามาเล่นไม่ได้ในทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นรับรองว่าหล่อและเล่นดีมากครับทุกตัวที่ซื้อมานะจัดไปฮะตัวแรกครับพี่โดปี 14 ทีนะดูปีนี้นี่ทั้งถูกแล้วก็ใช้ดีนะฮะเพราะว่าปี 16 เนี่ยราคาบวก2มันแพงกว่านะไปจัดเลยฮะ ปัง โอเคต่อไปจะเป็นหน้าเป้านะฮะที่หล่อสัสๆครับคนนี้นะขวัญใจแม่ยกเลยฮะโอลิวิเย่ชิลูฮะ จัดไปชิลูปิโอเคฮะก็คือผมก็นั่งบวกลบไปหน่อยแล้วนะว่ามันควรจะซื้อประมาณไหนฮะเพื่อความแม่นยำแล้วก็เมสซี่นะฮะบวก2 35M ฮะเมสซี่นี่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ตรงใจหลายๆคนนะแต่ว่าเมสซี่ปี 16 ครับมันคือสิ่งที่เรียกว่าหล่อมากนะ <laughs> โคตรอวยฮะคือเมสซี่ครับเมื่อก่อนเนี่ยยอมรับว่าไม่ค่อยหล่อนะตั้งแต่ปีที่เขาเริ่มดังก็ 2006 2007 2008 ขึ้นมาใช่ไหมไม่ค่อยหล่อใช่ปะคือแบบผมยาวๆแสกกลางบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นปี 14ครับเมสซี่เริ่มแบบว่าตัดไถข้างพอมาปี 16 นี่โคตรพีคฮะทั้งสักทั้งผมทองโอ้โหพูดแล้วมันก็หล่อมากเลยนะต่อไปครับกากาจะเป็น 06 World Cup นะฮะบวก2ปี 06U ซื้อไม่ไหวครับบวก2แม่งแพงชิบหายฮะคือที่สำคัญเจ้าของดีเขาต้องการเป็น full team บวก2ขึ้นไปนะก็เลยต้องซื้อปีนี้แหละฮะ จัดไปครับกาก้านี่ไม่ซื้อนี่โดนด่าแน่เลยนะเพราะว่าหล่อมากครับต่อไปจะเป็นขวัญใจเด็กหงนะฮะอดัมลาลาน่าฮะตัวนี้ก็หล่อมากเลยนะนี่โอ้โห โคตรหล่อจัดไปครับบวก3ลาลาน่า ตัวต่อไปครับขวัญใจเด็กเชลซีนะฮะเอเดนอาซาครับคนนี้นี่หล่ออยู่แล้วนะหล่อค้ำฟ้ามานานแล้วครับสำหรับอาซาจัดไป ต่อไปก็มาโก้ลอยส์ครับ ลอยส์นี่หล่อสัสๆนะฮะ ดูฮะ ผู้ชายหัวทองหน้าตาหล่อเหลาเอาการขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว จะไปครับ โป้งบวก 3 ตัวต่อไปนี่แพงหน่อยนะ เพราะเป็น PLP ครับ อารอนแรมซี่ฮะ นี่แหลมสีของเรา ก็หล่อเช่นกันฮะ ถือว่าติดอันดับ top ของโลกเลยฮะ ตัวหน้าหล่อเนี่ย ต่อไปก็ชาลีชัปปุย <laughs> ชัปปุยมาไงนะ บางคนงงฮะ นี่ชัปปุยครับ ตัวจริงก็หล่อนะฮะ อย่างที่เห็นในภาพเลยฮะ แล้วก็เอามาเล่นตรงกลางก็ได้นะ มันเล่นดีนะ ผมเคยทำรีวิว full ทีมชาติไทยไปนะ ถึงค่าพลังจะหาสีฟ้าไม่เจอครับ แต่เล่นจริงเล่นดีนะชัปปุย โอเค จัดไปครับบวก2ต่อไปครับมัสฮุมเมลนะฮุมเมลนี่ก็หล่อมากครับ ปี 14 WC ซื้อไม่ไหวนะฮะ ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงซื้อปีนี้ครับ เพราะว่า 14 WC เนี่ยมันบวก1ก็ 20 กว่า M แล้วนะ นี่ฮะ ก็ค่าพลังถือว่าเข้าบอลดีนะ แต่ว่าเรื่องความเร็วเนี่ยน้อยมากครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหามากนะ แต่มันก็ต้องทำใจเลยฮะ ถ้าอยากได้บวก2นะ ต่อไปครับ คนนี้นะฮะ แฟนผมยังชอบเลยครับ เคลาดปีเก้นะ อย่างที่เห็นในภาพเลยฮะ จัดไปบวก2ครับปีเก้ ลุย ต่อไปครับเซร์คิโอ รามอสนะฮะ รามอสนี่ยิ่งแก่ยิ่งหล่อนะ ทั้งหล่อทั้งเท่แล้วก็เก่งมากนะ ก็จัดไปครับรามอสนะ ปัจจุบันนี่โคตรหล่อนะ ลุยเลยครับ โป๊ะบวก2ก็พอแม่งแพง ตัวต่อไปครับโบนุชี่นะ โบนุชี่นี่ก็หล่อนะฮะ ดูครับ เป็นทรงๆแบบนักเตะสไตล์อิตาลีนะ หล่อแบบอิตาลีฮะ คมๆนะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบฮะ แล้วก็เล่นดีด้วยนะที่สำคัญเลยครับ บวก2จัดไป ต่อไปก็มาเตโอดาเมียนนะ ดาเมียนนี่ก็หล่อมากเลยนะ เดี๋ยวดูหน้าตาก่อน นี่ โอ้โห ยิ้มกระชากใจสาวด้วยนะ มา บวกอะไรวะ บวก3จัดไป ตัวต่อไปนี่คนนี้นี่ โอ้โห เรียกได้ว่าหล่อสถานวงการเลยนะสำหรับเบเยรินฮะ เบเยรินนี่บวก3 9M เองนะ ถูกๆ ซื้อก่อนแล้วกันนะ ราคามันกำลังตัด โป้ DKR บวก3นะ คือผมดูหลายตัวแล้วนะ ผมว่า DKR เนี่ยหล่อสุดแล้วฮะ ผู้รักษาประตูนี่เป็นตำแหน่งหนึ่งนะที่หาคนหล่อๆยากนะ แล้วต้องเก่งด้วยนะ วงเล็บว่าต้องเก่งด้วย <laughs> อย่างคาริอุสอย่างเงี้ยในเกมมันไม่เก่งเลยครับ แต่ว่าตัวจริงเขาหล่อนะ ก็เลยไม่เอามาฮะ อ่ะ จัดไป DKR บวก3ปัง ตอนนี้ตำแหน่งมันโบอยู่2รูนะ ก็คือเนี่ยตัวสำรองฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปซื้อเพิ่มดีไหม เออ พูดถึงเบลก็หล่อนะ พอพูดถึงเบลก็หล่อครับ ก็จัดเลยแล้วกันนะ แกเรตเบลฮะ พอดีไปเห็นมานะ ไปซื้อเพิ่มเลยฮะ 31M แล้วก็โจฮาร์ทฮะ ผมรู้แล้วว่าจะเอาโจฮาร์ทนี่แหละนะ อันดับ2ในดวงใจของผมครับ ที่คิดว่าหล่อแล้วก็เก่งนะ จัดไปฮะโจฮาร์ท ปัง โอเคผมตอนนี้ก็เอาเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะ หน้าตานักเตะก็ประมาณนี้ฮะ จะมีแบบเต็ม 18 ตัวพอดีเป๊ะนะ พร้อมลุย ranking เลยนะเรียกได้ว่าเล่นได้เลยฮะ นี่หน้าตาแต่ละตัวนะฮะ ส่วนแผนจะมีทั้งหมด 2 แผนนะฮะ คือแผน A กับแผน B ฮะ แผน B นี่จะเอาตัวสำรองลงนะ ส่วนแผน A นี่ก็จะเอาตัวหลักลงฮะ และคลิปนี้เราจะเล่นทั้งหมด 2 เกมด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวให้ดูแท็กติกแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นลูกศรเกมรุกนะฮะ แล้วก็ลูกศรเกมรับฮะ และอันนี้ก็จะเป็นลูกศรเกมรุกของแผน A นะ เอ้ยแผน B แล้วก็เกมรับของแผน B นะ ส่วนอันนี้จะเป็นแท็กติกนะฮะ เรียกได้ว่าแท็กติกก็ปรับไปตามเดิมนะ ใครอยากลองใช้แท็กติกก็ลองปรับตามได้นะฮะ ก็โอเคครับสำหรับเกมแรกเดี๋ยวจะใช้แผน A นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ มาเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับเกมแรกนะฮะไปลุย ใช้ความหล่อเข้าปะทะเอ้ยจังหวะนี้แรมซี่โยกมาแรมซี่ดึงก่อน แม่งบอมออกมาเลยนะ อุ้ยวิ่งไม่ทันว่ะเมสซี่แม่งเร็วนะ เมสซี่อย่าพึ่ง โอ้โหยิงเลย <laughs> ยิงเลยเหรอเบเยรินทุ่มมาใครวะเนี่ยเมสซี่หัวทองนะฮะ จังหวะนี้อาซาครับลากมาเองแล้วจ่ายมาให้เมสซี่เมสซี่ฝากมาชิลู แล้วก็อาซาลากขึ้นมาแล้วฮะจิ้มมาให้ชิลูโอ้โหชิลูมึงมองบอลออกไปทำไมวะ <laughs> ยังไง ยังไงโอ้กัดได้ฮะ อุ้ยบังไว้ดิเอ้า เอ้าเอ้ยอะไรวะมันบังแต่ว่ามันไม่ยอมเล่นบอลนะ โดนโอเว่นนะมั่วเข้าไปเลยนะลูกแรก <laughs> งง โรนัลโดสับขาหลอกแล้วส่งมาให้แรมซี่ ชิลูจ่ายต่อมาให้แรมซี่ฮะ แรมซี่จิ้มโอ้โหเอ้าล้ม ล้มอาจารย์ไม่เป่าเลยฮะโอ้โหไม่เป่าจริงๆด้วย จังหวะนี้ชิลูเปิดดิ โอ้โหชิลูครับ โอ้แล้วสกัดบอลได้ยังไงยังไง pressing แล้วแรมซี่จ่ายมาเมสซี่ลูกนี้เปิดไปดิมงโอ้โหเรียบร้อยฮะชิลูนะ มาตามนัดแล้วเมสซี่เปิดโคตรแม่นเลยนะลูกเนี้ย อุ้ยแต่แม่งยังได้ว่ะชิบหายละ เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนแล้วจังหวะนี้สวนกลับจิ้มโอ้โหหลุดเลยฮะอาซาหลุดแล้วฮะ อาซาโยกมาแล้วยิง
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
อาซาแหละเปิดบอลแม่นสุดละไป ลูกนี้มงลามอสไหนบอกว่าคิดไม่ออกบอกลามอสไงวะ โดดึงอ้าวโดเลื้อยมาได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหโดครับโคตรผิว อ้าวโดนเสียบอาจารย์สุดโทษแม่งก็ยิงคมทุกตัวแหละนะเอาเดเคอาดีกว่ามารูปหล่อให้เดเคอามายิงฮะ ไปเรียบร้อย โอ้โหแม่งเซฟได้ <laughs> โอ้โหวิ่งเดกาวิ่งเดกาลูกพ่อวิ่งเอาแล้วฮะมันเป็นแผนมันเป็นแผนจิลูจ่ายมาเฮ้ยโอ้โหตานิโกแม่งเซฟว่ะเอาว่ะเอาว่ะไปเมสซี่เมสซี่ล็อกมาแล้วเมสซี่ยิงเองด้วยขวาเรียบร้อยฮะ นี่มันเป็นแผน <laughs> ให้เขาตายใจฮะเอาเดเกอาขึ้นมายิง <laughs> โอ้โห โอ้โหเขาจะสวนกลับฮะมาแล้วฮะนาทีชีวิตเลยนะเนี่ย โอ้โหรับได้ด้วยโอเว่นปั๊มได้ฮะไปสวนกลับเมสซี่ เมสซี่ดึงเมสซี่ดึงเมสซี่จ่ายมาโรนัลโดจิ้มต่อมาให้ แรมซี่ แรมซี่บอกว่าชิวๆนะลูกนี้เปิดมามงโอ้โหไม่มีใครมงเอ้า อะไรวะเอ้าแล้วแรมซี่ได้เฉย กองหลัง <laughs> กองหลัง assist ใช่ไหมเนี่ยลูกนี้เกิดอะไรขึ้นวะ แรมซี่เปิดมาแล้วโอ้โหไปโดนกองหลังเขาเข้านะ ก็ชนะไป3-1นะมาเริ่มเกมที่2กันเลยฮะ ไปลุยฮะ วันนี้ร้อยจ่ายมาให้ โอ้โหกาก้าเห็นชับปุย <laughs> ชับปุยมาไงเนี่ยชับปุยเปิดมาโอ้โหเปิดไปนู่นนะ <laughs> เปิดไปนู่นเฉยเลยชับปุยนะ เฮ้ยยังได้อยู่นั่นน่ะยังได้อยู่นั่นน่ะ เราร้อยไม่ล้ำหน้าด้วย ร้อยโอ้โหมาเฉยนะยังติดนิดๆนะแต่ก็ยังมาร้อยโยกขึ้นมาแล้วเปิดมงแรมซี่ เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนนะอันนี้จะเป็นแผน 4-1-1-4 นะแผน B ฮะค่อนข้างจะตัวเกมลุกค่อนข้างเยอะ จังหวะนี้ร้อยจ่ายมาให้ชับปุย ชับปุยจ่ายมาเอาแล้วโอ้โหดาเมียน เกือบได้จังหวะนี้เบล ลากมาแล้วจ่ายมาเอาเปิดมาทำชิ่งเบลพักอกหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โหชนเสา โอ้อะไรวะ เฮ้ยโอ้โหจ่ายอย่างงี้ไม่กลัวจ่ายอย่างงี้คิดอะไรอยู่ เฮ้ยโอ้โห เอ้ยไม่ทัน <laughs> โอ้โหโคตรน่าเสียดายฮะ ลูกนี้โซเลสแม่งยิงผ่านเข้าไปแล้ววิ่งไม่ทันว่ะกองหลังนะ แล้วจังหวะนี้ลามอสจ่ายมาดาเมียน จ่ายต่อมาให้ชับปุย ร้อยเล่นชิงกับเบลแล้วร้อยจอโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเซฟว่ะโกมันเซฟอ่ะ จังหวะนี้จ่ายมาแล้วมาโกร้อย ร้อยจ่ายมาข้างบน ลาลาน่ายิงติดยิงซ้ำเรียบร้อยโอ้โหลาลาน่าฮะได้แล้ว กูบุกตั้งนานโอเคกลับมาแนวโน้มเดิมแล้วฮะ เบลจ่ายกลับมาชับปุยชับปุยจ่ายจิ้มมาให้เบลโอ้โหเบลมีพื้นที่เบลโยกมาแล้วยิงด้วยซ้าย เฉี่ยวออกไปนะโอ้โหแล้วลูกนี้ โคตรนัวโคตรมั่ว ไปสวนกลับจังหวะสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยห้ามเสียบอลเด็ดขาด จ่ายมาเบล เบลโอ้โหเบลจะเสียบอลแล้วนะ นิดเดียวชับปุยเปิดมงไปดิ เปิดมงไปดิ มาโกร้อยโอเคได้แล้วฮะ นี่บอลมาเอาบอลมาแม่งเอ้ยเป็นการทำคลิปที่ยิงนาทีสุดท้ายเลยนะ ก็โอเคสำหรับ full team หน้าหล่อนะก็ไม่ได้มีดีแต่หล่อฮะเล่นจริงๆก็เล่นดีนะแต่ละตัวฮะแต่ผมรู้สึกว่าไอทีมสำรองที่รวมๆตัวกันเนี่ยแม่งเล่นไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่นะผมว่าทีม A น่าจะดีกว่าฮะโดยรวมๆนะเพราะว่าหน้าเป้ามันเป็นหน้าเป้าธรรมชาติด้วยฮะอันนี้ก็จะเป็นปีกเอามาเล่นหน้าเป้านะมันจะฝืนๆนิดนึงฮะก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบ full team หน้าหล่อนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะฮะถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ให้ด้วยด้วยละกันนะ <laughs> โอเคครับใครที่กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้หล่อแบบนักเตะในคลิปนี้แล้วกันโอเคเราเจอกันคลิปหน้าครับ